สวัสดีค่ะ ป้าเดือนมาเฮ็ด อั่น อันนี้น้ำยาสูบเด้อค่ะเด้อ น้ำยาสูบแล้วก็ อั่น เฮ็ดไว้ท่า อั่น ฉีด บ่ให้มัน อั่น ใบหยัก บ่ให้มัน อั่น นั่น พวกหนอนพวกแมลงต่างต่างมันก็สิหนี มันก็บ่มากวน ป้าเดือนก็ อั่น เฮ็ดน้ำขี้เถ้านำ นี่ขี้เถ้าป้าเดือนไปเอามาเต็มเลย ขี้เถ้าป้าเดือนไปขออยู่ร้านค้าเขามา ป้าเดือนไปขออยู่ร้านค้าเขามา อั่น เอามาเฮ็ด อั่น หมักเฮ็ดน้ำมัน ไว้ท่าฉีดมดฉีดแมงฉีดอันนั้นต่างต่างมันสิบ่ได้หงิกได้งอ มันสิบ่ได้ อั่น มีมดมีแมลงมากวนเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็น้ำยาสูบป้าเดือนหมักไว้ ไว้ใช้ประโยชน์นำพืชนำผักนั่นล่ะ ป้าเดือนก็เลยถ่ายมาให้เบิ่ง ป้าเดือนก็ใช้ไปหลายขวดแล้ว เอาเท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ หวัดดีค่ะ